สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับพามาอัปเดตน้ำปีนี้นะครับผมบลอดที่เก่านะครับ ปีนี้ก็ล้นอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับในตัวเมืองมีน้ำท่วมขึ้นสูงแล้วนะครับหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องหลายคืนนะครับเมื่อคืนนี้ตกหนักทั้งคืนเลยนะครับผมนะฮะตามที่เห็นนะครับตื่นเช้ามาอยู่สระหน่วยนี้นะครับ ความลึกนี่เกือบสี่หาเมตรเลยนะครับผมแต่ว่าก็ล้นคือเก่านะครับ ปีที่แล้วก็ท่วมปีนี้ก็ท่วมนะครับท่วมทุกปีทำสวนมาสามปีกว่าแล้วนะฮะท่วมทุกปีเลยนะครับผม เพราะว่าฝนมันดีมากๆนะครับ ยิ่งปีนี้นะครับยิ่งน้ำไหลกว่าเก่าอีก แต่ว่าก็อ่ะบ่เป็นหยังนะครับ มันท่วมเดี๋ยวมันก็ฮอดหน้าแล้งให้เก่าแล้วครับผม นะฮะบรรยากาศช่วงหน้าฝนนะครับพาพี่น้องมาอ่าเบิ่งการทำสวนของผมนะครับ ก็ บ่ได้เอาดางล้อมเอาหยังนะครับผมปลาออกมันก็ปล่อยมันออกไปนะครับมันก็จะมีปลาออกปลาเขานะครับปลาเขากับพวกปลาข้อปลาดุกหน้านะครับปลาธรรมชาตินะครับที่ว่าเขาส่วนปลาเลี้ยงก็จะมีปลาเข็งปลา ดุกรัสเซียนะครับออกไปแน่นะครับผม เฮาก็บ่ได้ซีเรียสนะครับบ่ได้เลี้ยงไว้ขายนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาพี่น้องครับ บรรยากาศดีแห้งนะครับฝนเพิ่งหยุดนะครับนี่ น้ำเต็มให้นาเลยนะครับ สระของผมก็จะปล่อยน้ำระบายออกไปใส่นานะครับนี่แต่ว่าก็ระบายบ่ทันนะครับมันก็ท่วม บรรยากาศดีมากนะครับสีเขียวขจี ตอนนี้เป็ดที่เลี้ยงไว้นะครับน้ำก็เซาะขึ้นมาเรื่อยแล้วนะครับปีนี้น่าจะพังแล้วนะครับคอกเป็ด เหลืออยู่สามตัวนะครับแม่พันธุ์สองตัวพ่อพันธุ์หนึ่งตัว กำลังฟักนะครับเป็นเป็ดเทศที่ว่าสายพันธุ์เนื้อนะครับโตเร็ว เนี่ยไข่ดกมากๆนะครับ ไปเดี๋ยวอัปเดต ไปเบิ้งข้าง คลองหน่อยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพุทรานะครับ ก็จะมี ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวไว้นะครับก็ โดนเชื้อโรคเชื้อรานะครับผม บ่ใหญ่หรอกครับผมดินมันก็บ่ดีพร้อม ตรงนี้ เบิ้งปลาเอานะครับ ปลากับปล่อยทีเดียวนะครับปลาที่ว่าผมซื้อมาปล่อยก็เป็นปลาอ่าดุกปลา สวายปลานิ่นนะครับปลาในปลาตะเพียน คือปล่อยตั้งแต่ปีแรกที่ทำสวนนะครับผ่านมาสามปีบ่ได้เคยซื้อลูกปลาเลยนะครับแต่ว่าปลาก็ยังเต็มสระคือเก่านะครับผม เฮาก็จะมีปลาพวกปลานิ่นนะครับที่ว่าเป็นอ่าปลาที่ว่าขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับปลาตะเพียนปลาขาวปลาในแดง เนี่ยมันจะขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับมีแต่ลูกปลาทั้งนั้นนะครับนี่ เอากับลงทุนซื้อปลาแค่ครั้งเดียวนะครับมันก็จะขยายพันธุ์เองเรื่อยๆ กระท่อมกับพังผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ตัวนี้ก็พังไปแล้วนะครับที่ว่าเอาไผ่หญ้ามุงนะครับส่วนสองหลังนี่นะครับกะผุพังแล้วนะครับ ผ่านมาสามปีถือว่าคุ้มค่านะครับสามปีกะพื้นก็ยังดีอยู่ครับไม้ไผ่นะครับเนี่ย ไม้ไผ่ก็ยัง เอาไว้ให้นั่งหลบฝนได้อยู่นะครับส่วนหลังนั้นไผ่หญ้าบางนะครับมันก็ ผุพังแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าแล้งปีนี้จะแก้ไขอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนหลังคาใหม่ ต้นไม้ในสวนก็ถือว่าแบบโตเร็วมากครับไผ่สางม่นนะครับผมอายุสองปีกว่าโตเร็วมากๆนะฮะก็สิปลูกผสมผสานกันไปนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้กัน นะฮะโซนนี้ก็ล้นแน่แล้วก็ระบายออกแน่นะครับ อันนี้ประกอบฝรั่งประกอบน้ำ มาเบิ่งฝั่งนี้ก็ระบายนะครับท่อสองนิ้วนะครับระบายบ่ทันนะครับผมก็ระบายออกไป ใส่หน้าเขาเจ้านะครับก็ เพิ่นก็ได้น้ำเข้ากับชีงามนะครับผม นี่ จากคลองน้อยๆนะครับ พอผ่านมาหน้าฝนสามฤดูสามฝนแล้ว มันกะตะลิ่งกะเซาะพังออกไปเรื่อยเห็นไหมครับ คลองกว้างแค่สามเมตรตอนนี้ประมาณห้าเมตรแล้วนะครับกว้าง เพราะฉะนั้นการขุดคลองกะ อาจจะไปขุดชิดแดนเขาเจ้านะครับเพื่อมันพังพร้อมนะครับนี่ก็พังออกมาหลายเติบ ผมก็เว้นห่างจากแดนเขาเจ้าประมาณสามเมตรนะครับ สามเมตรกว่าแต่ว่ามันก็พังมาเรื่อย ตรงขอบคลองผมก็จะปลูกคานะครับคาเขียวคาใหญ่คาเกษตรนะครับนี่พังละ เห็นป่ะครับ มันก็จะพังแบบนี้นะครับก็จะได้มาเก็บกู้คาเอาไว้กินเอาไว้ให้แม่กินคุณหัวบางใหญ่เบิ้งหัวคาพี่น้องครับ เนี่ยมันก็จะพังแบบนี้เพราะฉะนั้นการขุดคลองพี่น้องก็ต้องขุดเพื่อไว้พร้อมนะครับผมเพื่อด้านขอบบ่ต้องมาปลูกไว้ชิดขนาดนี้นะครับผมอันนี้ผมปลูกไว้ห่างแล้วนะครับแต่ว่ามันก็เซาะมาจนอ่า พืชที่ว่าผมปลูกไว้ขอบคลองนะครับมันก็พังลงเรื่อยๆนะครับบ่ได้กินนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาก็เว้นจากบริเวณขอบคลองขอบสระเนี่ยประมาณสักสองเมตรก็ได้นะครับผมเพื่อมันเซาะพังแบบนี้นะครับมันจะได้บ่เอามาเสียดายที่หลังนะครับในการปลูกพืช นะมื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับในช่วงฤดูฝน ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่เริ่มเขียวขจีนะครับ ปลูกยังก็ได้กินนะครับผมสวนเนี่ยบัก พร้าวเลี้ยวบักพร้าวนะครับไม่ได้กินเพียงนะครับบักพร้าวสามปียังไม่ได้กิน คลองสะพานก็เริ่มจะผุพังอีกแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่รอบนึงแล้วนะครับนี่ ดูครับบักไผ่สางมูลกล้วยก็สิพังลงนะครับตาม อ่า ปีใดมันน้ำมาหลายก็สิพังไปเรื่อยนะครับผมแต่คิดว่าปีนี้น่าจะอยู่ตัวแล้วนะครับมันอาจจะบ่พังไปหลายกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่ามันพังมาเยอะแล้วนะครับน้ำก็อิ่มโตแล้วสามปีแล้ว นะฮะนี่คือปัญหาช่วงหน้าฝนเข้าก็คือน้ำมากนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอำเภอสุวรรณคูหามีน้ำมากทุกปีนะครับตอนนี้น้ำกำลังไหลมาจากทางหนองบัวนะครับก็สิไหลผ่านมาทางหน้ากลางเขามาสุวรรณนะครับแล้วก็เดี๋ยวที่รับน้ำก็จะเป็น ตรงบ้านกุพึงนะครับอำเภอสุวรรณคูหาเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับตอนที่น้ำมาถึงตอนนี้น้ำกำลังไหลลงมานะครับแต่ว่าที่สวนปีนี้ก็ถือว่าน้ำเยอะคือเก่านะครับผมอ่ะคลิปนี้มาอัปเดตน้ำในฤดูฝนนะครับว่าสวนเนี่ยครับทำสวนเนี่ยเขาก็ต้องมีการรับมือในเรื่องของน้ำแล้งในเรื่องของน้ำมากนะครับผมเพราะว่าคันเขามีพื้นที่ที่ต่ำน้ำมาเยอะนะครับเขาปล่อยปลาไว้ปลาก็จะออกนะครับแล้วก็การขุดคลองก็อ่ะเพื่อไว้นะครับผมอย่าไปขุดชิด ชายแดนนะครับ มันจะมีตลิ่งพังแบบนี้นะครับเอากะปลูกพืชให้ห่างๆไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ได้รับความเสียหายนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็มาอัปเดตน้ำคือเก่านะครับ ในช่วงฤดูฝนปีนี้ท่วมคือเก่านะครับผมน้ำดีมากๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ